ราดลงไปแบบนี้เลยจ้ะ ฟินฟิน
อืม
ไป <laughs> คือน้ำลายตามน้ำลายแตก
อืม
คุ้ม
อืมอร่อยอ่ะแซ่บเลย
มะระปลอม สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
กับช่องพากินพาแซ่บ เอ็ม ที Channel
Channel
วันนี้นะคะ ทุกคนจัดให้ตามคำขอเนาะบอกว่าให้มิ้งมาออกด้วยอีกนะ อันนี้เพิ่งเลิกงานมา
ใช่แล้ว
แล้วก็พุ่งมาเลยนะคะ
ใช่แล้ว
ได้เมนู เมนูอะไรคะที่คุณอยากกิน
กุ้งดองซีอิ๊ว
กุ้งกับแซลมอนดองซีอิ๊วนะคะ อันนี้หมวยจัดให้เพื่อนเนาะเพราะว่าเพื่อนบอกว่าอยากกินดองเองด้วยจ้ะสูตรน้ำดองเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ไว้ให้ใต้โพสต์เนาะแล้วก็มาด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้โห
ราดลงไปเลยไหม
ราดเลยราดเลย
ราดลงไปแบบนี้เลยจ้ะ ฟินฟิน
อืม
แบบนี้เลยจ้ะ มองเห็นไหมนอแซลมอนทุกคนผักแก้มของเราเนาะมะระปลอมแรดิชสลัดสะระแหน่
โอเคค่ะถึง
มาจ้าแซ่บๆกันจ้ะ มีกระเทียมโทนด้วย สาหร่ายคนละถุง ลองชิมฝีมือเขาดูว่าทำขายได้ไหม
ได้เลยค่ะ
อ่ะให้ให้ชิมก่อนอยากกินไง
อยากกินมาก
จัดจัดเปิดก่อนเปิดก่อน
ขออนุญาตลุก
<laughs> มันไม่ได้ใจใช่ไหม
ใช่เอากุ้งก่อนนะ
จุ่มไปเลยจ้า
อืม
เสียงรถไฟด้วยทุกคน บ้านใกล้รางรถไฟ <laughs> คือน้ำลายตาม น้ำลายแตก
อืม
เป็นไงบ้าง
แซ่บอร่อยอ่ะ
ไม่ต้องอวยนะ
อืม
ขอความจริง น้ำไหม น้ำหยดย้อยมาก
อืม
ตักราดฉ่ำๆก่อนค่ะทุกคนป๊าดคือแดงแถวบัดนี้ แต่ขอชิมแซลมอนก่อนเด้อทางนี้ แซลมอน อุ้ย ซื้อเป็นชิ้นจากแมคโครมา คุ้ม
อืมอร่อยอ่ะแซ่บเลยเป็นคนไม่ชอบกินผักแต่พอเห็นผักแล้วก็น่ากิน
<laughs>
อืมหอม
หอมซีอิ๊วเนาะ
อืม
มะระปลอม
เหมือนแบบว่ามีความกลมกล่อมอ่ะ ใช้มือจกเลยนะ มีความแบบไม่เกรงใจ
ใช้มืออร่อย
อืม
อันนี้เขาหั่นแบบตามความชอบเขาเลยนะชิ้น
อ๋ออืม ขอลองกระเทียมโทน
จัดไปค่ะ
อืม
กุ้งตัวใหญ่ๆเลยทุกคน ฉ่ำๆอืม
เหมือนกินแบบอืมกุ้งเนื้อแน่นมากอ่ะ
เคยกินมะระไหม
ไม่เคยต้องลองแล้วแหละ
ลองไหม
ลองแล้วแหละอืม
มันเป็นขม
อืมแต่กรอบมากเลยอ่ะครั้งแรกในชีวิต
คนไม่เคยกินกินได้อะทุกคน แนะนำว่าถ้าใครไม่เคยกิน ให้ไปลองกินกับยำส้มตำ
มันจะ
ได้
มันจะตัดขม
ฉ่ำแห้ง
อืม
อืม ฟิน อันนี้เป็นข้าวเย็นเลยไหม หรือว่าต้องกินอีกรอบหนึ่ง
อืมต้องกินอีกรอบหนึ่ง
ไม่งั้นไม่ใช่เรา
ใช่แน่นๆเนื้อแน่นๆจริงๆอืมขอลองแรดิชหน่อยนะ
จัดไป
อืมอืมอร่อยอ่ะ
มันจืด
มันจืดอืมขอจิ้มน้ำ อืม
อันนี้ก็สิมืดครึ้มแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะมื้อนี้เพราะว่า ฝนเฮาก็หยุดตกเนาะ ฝนเพิ่งหยุด
ที่นี่ตกแรงไหม
แรงอยู่นะตอนช่วง ช่วงห้าโมงเย็น
ทางนอกเมืองนี่ตกหนักมาก
ใช่ไหม ฝนแรกของฤดูร้อนหรือเปล่า
ใช่แล้ว
ต้มอึ่งแล้วเนาะวันนี้เนาะ
อืม
อืมกินเป็นไหม
ไม่เป็น คงได้ลองเป็นที่แรก
เดี๋ยวไปหามาก่อนนะ หาได้เดี๋ยวจะชวนมากิน
ได้ ได้ได้
โอ้โห เสียดายเนาะบ่มีแนวดับคาวทุกคน
มีข้าวมันจะนัว อืม ผักหอมมาก
ปกติกินเผ็ดได้ไหม
กินได้ กินเผ็ดได้ กินปลาร้านัวๆได้สะสะแบบเอาแบบสะใจเลยอะ ฉ่ำ
ไปด้วยกันได้
ๆเฮ้ย อืม กระเทียมโทนแบบมันมีความหวานอยู่ในตัวเนาะ
กรอบ
อืม อร่อยอะ
เดี๋ยวขอซดน้ำสักคำก่อนเด้อ อันนี้ไม่ได้ใส่ปลาร้านะ สูตรนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวรอบหน้าค่อยลองแบบปลาร้าเนาะ
ได้
เพื่อนก็ได้หมดได้หมดนะ เป็นคนง่ายๆอ่ะทุกคน
กินได้ทุกอย่าง เอาของแปลกมาให้ลองเลย
ฟินมาก อืม
เพื่อนบอกว่านั่งดูคลิปหมวยกินอ่ะ เห็นทีไร ร้องหิวตาม
ที่ทำงานบ่
ใช่ ที่ทำงานดูคลิปหมวย
ทำใหญ่ๆจุกๆ
อืม
ตอนแรกเขานึกว่ามิ้งจะอายแบบห่วงสวยห่วงอะไรไม่นะคะ <laughs> ไม่เลย กินคำใหญ่กว่าหมวยอีกนะ นี่แหละค่ะทุกคนกะบ่มีหยังหลายเนาะเมนูที่หมู่ขอมาเฮาก็จัดให้นะจ๊ะ
อร่อยจริง confirm
อันนี้ดองข้ามคืนคืนหนึ่งเด้อจ้ะแบบว่าให้ให้ซอสซีอิ๊วมันเข้าเนื้อของปลากับกุ้งแซ่บหอมซีอิ๊ว
อืม
อยากแบบว่ามีไมค์แบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ เนาะคือจะแบบเสียงแบบอืม
ฟินอะฟังเสียงแล้วอะ
ตาบวมแหน่จักหน่อยด้วยจ้ะเหมือนแผลอิหยังสักอย่างหนึ่งอะไปฉีดยามาสองเข็มอันนี้เฮาก็ยุบ
ขออีก
จัด
<laughs>
เอาเลยเด้อ
ตอนแรกที่มิ้งเห็นหมวยไลฟ์อะมิ้งนึกว่ามันจะมีรสชาติ
คล้ายอะไร
เหมือนแอปเปิลไง
ฮะจริงป่ะเขากินเขาอ่าเขาว่ามันเหมือนหัวไชเท้า
อืม
แต่หัวไชเท้ามันจะฉุนไงอันนี้มันเหมือนจืดอ่ะ
อร่อย
อืมเต็มปากเต็มคำ
แบบ
เอาเลยเด้อไม่ต้องเกรงใจเขากินบ่อยมาก
ได้เลยอืม
ผักกับกรอบดีดี
อืม
เพื่อนเขาไม่ค่อยกินผักนะทุกคนคนสวยเขาไม่กินผักบ่หรือว่ายังไงฟิน
เดี๋ยวต้องต้องได้กินผักเก่งแล้วแหละ
จัด เสียสละให้มิ้งด้วย สองชิ้น
อืม
เพื่อนอยากเนาะจัดจัดให้ตามคำขอ กุ้งนี่คือแบบเอาแบบใหญ่ๆมาให้เลยแบบ
นัวมากอ่ะ <laughs>
เต็มปากเต็มคำ ถ้าทำขายก็ไม่รู้ว่า จะขายได้ไหม เพราะว่าอร่อยซ้ำจำสูตรไม่ได้ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ก็จำได้อยู่
ชิ้นสุดท้าย
แฟนหล่อ
ใช่
แต่โสดอยู่เนาะไม่มีแฟน <laughs> กินยังไงให้ผู้ชายกลัว
กินอย่างนี้แหละ อืม อืม
เป็นไงบ้าง
แซ่บนัวหอมซีอิ๊ว ครบเครื่อง
อวยแล้วหนึ่ง
อร่อยจริง <laughs>
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะ ทะเลดองซีอิ๊วเนาะเป็นแซลมอนแล้วก็กุ้ง เพื่อนอยากกินเนาะก็เลยจัดให้ตามคำขอนะคะ มันก็ต้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
ขอบคุณค่ะ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้แล้วก็อยากให้มิ้งมาออกด้วยอีกเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้ได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมวยแล้วก็มิ้งไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย